สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็กิจกรรม RoV เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารวมสรุปคลิปเดียวให้มันจบนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่ทันนะคะ ทุกคนคลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะคะ RoV นะคะ เปิดให้เล่น skin แพงนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ skin นะคะ ทุกคนก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะมี skin ระดับ Mythical อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จริงๆก็เปิดมาด้วย Violet Mythical นะคะ เดี๋ยวก็จะไปลองเล่นเหมือนกันอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์จะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องลง mod นะคะ ทุกคนก็เล่นได้นะคะสำหรับ Violet นะคะ ทุกคนอ่ะก็เปิดให้เล่นฟรีหลายตัวนะคะฮีโร่ก็เปิดให้เล่นนะคะ ทุกคนกดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะ วันนี้จะเป็น
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เก็บแต้มนะคะ สามารถเก็บแต้มค่าพลังจะขึ้นคูณสองเลยนะคะ ทุกคนก็คือแต้มที่เราเอาไปเล่นใน rank เก็บเม็ดเก็บฮีโร่อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนไม่ว่าคุณจะชนะอะไรยังไงนะคะ แต้มมันก็จะขึ้นคูณสองเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สำหรับวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า นี้นะคะ สามารถแชร์ skin ให้เพื่อนได้นะคะ วันละ ห้า ครั้งนะ ปกติจะเป็นอาทิตย์ละอาทิตย์ละ แปด ครั้งเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยตั้งตี้นะคะ ทุกคนเราก็จะได้หินเลื่อนขั้น Butterfly ไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นรับหินเลื่อนขั้นเนาะก็คือพอเราเล่นเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วเราชนะมันก็จะมีสุ่มกล่องให้นะคะ ว่าจะได้เป็นหินเลื่อนขั้นหรือว่าเป็นอะไรนะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมวันนี้ด้วย กิจกรรมจะชื่อว่าศึกศักดิ์ศรีนะคะสี่ภาคจะมีเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เนาะก็สี่ภาคก็กิจกรรมนะคะเริ่มแต่วันที่สามถึงวันที่สิบแปดนะคะทุกคนก็เข้ามาทำภารกิจนะคะซึ่งภารกิจจะมีห้าห้าจัดอันดับเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็เข้ามาเก็บตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าชิ้นส่วนพันธุกรรมนะคะเก็บแต้มเนี่ยเอามาแลกนะคะแล้วก็จะได้เป็น เอ่ม อันนี้นะทุกคนได้เป็นเหรียญได้เป็นลูกแก้วคัมภีร์แดงอะไรอย่างงี้นะคะถ้าเราปลดล็อกทั้งสี่ภาคแล้วนะคะเราก็จะแลกเป็นอีโมจิ butterfly หน่อยแน่สามสิบวันได้แล้วค่ะทุกคนอ่าประมาณนี้นะก็กิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้นะคะพิเศษมากๆเนาะเดี๋ยวเราจะพามาพิมพ์ตรงนี้นะคะพิมพ์เอ่อพิมพ์แชทโลกรับของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะคะจะเป็นกรอบโปรไฟล์ฟรีนะคะทุกคนพิมพ์แค่ ห้า วี ห้า เนาะก็สามารถพิมพ์ได้นะคะสามวันตั้งแต่วันที่เอ้ยวันสองวันวะตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้าพฤษภาคมนี้นะคะสองวันนะทุกคนก็รีบพิมพ์กันเลยนะคะทุกคนก็พิมพ์แค่นี้ ห้า วี ห้า แบบนี้นะคะแล้วก็กดส่งไปนี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะกรอบโปรไฟล์ ห้า วี ห้า ขอแคปภาพไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปิดไปนะคะนี่นี่นะคะจะเป็นกรอบโปรไฟล์ ห้า วี ห้า ของเราก็รับฟรีกันไปแบบฟินๆนะคะทุกคนกิจกรรม อาร์ วี ช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาเล่น อาร์ วี กันนะคะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมอะไรใหม่ๆดีๆนะคะสำหรับตรงนี้นะจะมีเป็นแจกฮีโร่แล้วก็ skin ด้วย skin จะมีน่าจะมีแค่ เอ่อเตี่ยวเซียนกับเด็กต้านะคะอันนี้ก็ login ครบยี่สิบวันก็รับไปหนึ่งตัวนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าตี้นะคะสามารถ เข้าตี้เรามาได้นะคะนี่ก็จะเป็นโค้ดเชิญเพื่อนนะคะใครที่ขอเข้าตี้แล้วนะคะกรุณาเติมด้วยนะคะถ้าไม่เติมเดี๋ยวเราจะเตะออกนะทุกคนประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่มีคำขอเข้าร่วมกลุ่มหรือว่าอะไรยังไงนะคะคลิปนี้ก็ขอลาการไปเพียงเท่านี้นะคะกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราการเยอะๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ